เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไม่ว่าจะออกไปยังไงหนีออกไปเท่าไหร่พวกแกก็กลับจับฉันมาเหมือนเดิมเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ไปหายายสุดที่รักของฉันล่ะยายแกนี่รอผมก่อนนะครับ พวกตัวปลอมทั้งหลายพวกแกวันนี้แหละฉันจะมาจัดการเอารถถังของแกไปบุกบ้านคุณยายแกนี่วู้ ร้านรักสุดๆ <laughs> เอารถถังโอ้ยไม่อยากเป็นสภาพนั้น เอารถถังไปบุกบ้านคุณยายร้านรักสุดๆละคนนี้ มาละ เซอร์ไพรส์ไง โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยจ้าเซอร์ไพรส์เลยจ้าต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 าทุมทุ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 มทุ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 มทุมบูดูบูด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 ู ดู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 โอ้ยเกลงมาเลยลงมาเลย ดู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 โอ้ยมีฟิวเอามาทำเพื่ออะไรก่อน ดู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  โอ้โห มาทางนี้ดิ มาดีครับคุณยาย ตาอยู่ไหนอะ โอ้โห เกือบแล้วตูเกือบแล้วตู กระบอกสองเข้ามา กระบอกสองเข้ามา ตาไปแล้วใช่ไหม ตาไปแล้วใช่ไหม โอ้โห เราต้องขึ้นบนก่อนปะ ถูกปะ บอกเลยนะ ที่นี่ไม่มี ที่หลบ หลบใต้เตียงก็ไม่ได้ โอ้โหเจ็บ ตกแบบเจ็บๆ ที่นี่หลบใต้เตียงก็ไม่ได้บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้น โอ้โห น้องหมี slendrina ต่อให้เป็นตัวปลอมยังไงก็เป็นน้องพี่ กุญแจไปไหนวะ ขอสักทีเถอะวะ เผื่อมาทางนู้น อยู่ทางไหนกันเนี่ย จ้าจ้ามาเลยจ้าฟึบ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 น้องหมี teddy bear มาเลยจ้าโอ้ยมาแล้วจริงๆด้วย ยายล่ะยายล่ะ เอาไปอยากได้ก็เอาไป <laughs> น้องหมี โอ้โหเดินควงคู่ ควงคู่อีกคนถือไม้อีกคนถือ พื้นโอ้โห ลูกซอง ออกทางเดียวกันได้ไหม ดันออกทางนู้นอีกนะ แล้วทางนู้นนะโคตรเปี่ยวโคตรวังเวงเลย ด้านหลังมีไม้หรือเปล่า ไม่มี คุณยายเกดดี้ครับคุณยายเกดดี้สุดที่รักรอผมก่อนนะครับไม่นานเกินรอผมไปแน่ ผมจะเอารถถังไปอวดคุณยายด้วย ไม้อยู่นี่ เฮ้ย weapon key ว้าว อยู่ไหนอะ แกอยู่ทางไหนกันเนี่ย ปึ๊บดวน ดวนจี้เลยเดี๋ยวตาได้ยิน เอาละ มาสิจ๊ะ เฮ้ยลูกกระสุนหายไปไหนเนี่ย <laughs> ไม่มีลูกกระสุนแล้วตัวจะไปต่อยังไงเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ เจอจังหวะจังหวะโคตรโบ๊ะบ้าเลยจังหวะโคตรไม่ดีเลยตูโอ้โห โอ้โหหยิบมาหยิบมาแล้วใส่ปั้งเขาให้ยายไปนอนหนึ่งไปนอนหนึ่งหลับสอง หลับสองตาอยู่ไหนตาอยู่ไหน เดี๋ยวตาหลับคู่ ตายังไม่มาวะ เฮ้ยจะบับ เฮ้ยจะบับนี่ไงเฮ้ยจะบับ ก็บอกอยู่ว่าเฮ้ยจะบับเฮ้ยเอาปืนมาดิโอ้โหขี้โกงนี่หว่าเนี่ยจังหวะนี้เขาเรียกขี้โกงนี่หว่าเดี๋ยวยายก็ตื่นแล้วทีเนี้ย ต้องไปสอยไอ้ตัวข้างล่างก่อน ทันปะวะ ไอ้นกข้างบนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนกเจอกัน สอยข้างล่างก่อนสอยข้างล่างก่อนโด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 นถ้าวันนี้ไม่เจอถังน้ำมันอีกก็จบเลย รอบที่แล้วเจอถังน้ำมันแต่ไม่ได้เอารถถังออก มัวแต่ไปผนึกคุณยายอยู่ รอบนี้แหละไม่มีพลาดบอกเลย ชาแวมชาแวม ชาแวมชาแวมมา มาสิเกนะมาสิโอเคสองต่อเป็นไงล่ะชาแวบ ขึ้นมา ยายแกนี่ยังไม่เกิดมั้ย หรือเกิดแล้วโอ้โหกุญแจรถถัง ทำเพื่ออะไรอะ แตงโม เมลอน อันนี้ก็เอาไปทำเพื่ออะไรอีก โอ้ ครับ ครับตีหลังตี <laughs> ไม่ทันละดินี่แน่ไม่ทันละดิ <laughs> เดี๋ยวผมขอคาพาหน่อยนะครับคุณยายแกนี่ครับ เชิญเดินออกไปทางอื่นนะครับ ไปดีครับ ผมขอคาพาหน่อยครับคุณยายแกนี่ครับ ไปดีครับ คุณยายไม่ไปว่ะหรือเราต้องไปเอง โอ้คาพายังไม่ได้เอามาเลยมันมีของที่ต้องใช้อยู่อ่ะคุณยายแกนี่ เธอเธอเมอคาบาที่ไงต้องมาเปิดโอ้โหไอ้ตู้เนี้ยไม่เคยมีของเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไม่เคยมีเลย แผ่นร็อกคีที่รักยิ่งต้องหาที่ตัดโซ่อีกอะไรหลายอย่าง กุญแจเขียวเหนียวซับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยายเกดดี้ ไหนละคาบาชิปแล้วจ้าคาบาไม่อยู่แล้วจ้า ทำไงดีละจ้าทีนี้ หนังสติ๊กคู่ใจอ้าวคาบามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ ผมว่าผมไม่ได้เอามาเห็นไหมตัวบอกแล้วตัวไม่ได้ลืมคาบามันมาอยู่นี่เอง โอ้โหขี้โกงอ่ะ คาบาวะมาอยู่นี่ได้ไงวะ เจ๊เอ๋ อะไรอ่ะ คือกุญแจอะไรอ่ะ safe key หวัดดีจ้ายายจ๋าหวัดดีจ้ายายจ๋า โอเคล้มล้มช้าๆล้มหนอน ล้มหนอนล้มหนอนก็มา ล้มหมอนนอนเสือไม่มีปืนก็ทำอะไรไม่ได้หรอกคุณตา คุณตาอ่อนแอจะตายไปคุณตาไม่รู้เหรอคือพอหลังจากที่ไม่มีปืนแล้วคุณตาก็ ก็แค่คนแก่ที่เดินได้เท่านั้นแหละ นี่เป็นไงปากดีเดอะซีรีส์เขาไว้ เอาละจ้าเอาละจ้าตอนนี้ เดี๋ยวพี่ต้องไปทีละอย่างนะเนี่ย คาบาลงข้างล่างปั๊บ safe key ขึ้นข้างบนปุ๊บโอเค มันต้องมีสักที่หนึ่งอะที่มีน้ำมัน เพราะรอบที่แล้วเราหาน้ำมันไม่เจอฮะเราเลยไม่ได้เอารถถังออกจริงๆรถถังจะออกตั้งแต่รอบที่สองแล้วก่อนผนึกคุณยายแกนี่อีกแต่ว่าจังหวะนี้ เหมือนเราจะต้องหาก่อน ชแวบ โอ้โหกำลังจะขอให้มีน้ำมันด้วยเถิด แล้วน้ำมันมันหายากนะเว้ยโอ้โหทูนสวยงาม อันนี้แหละครับผมที่สวยงาม อันนี้โคตรจำเป็น ใช่เหรอวะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิมันจะไปสวยงามได้ไงอันเนี้ย ตัวหลงเหรอเนี่ยอะไรเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้โห ท่อนไม้ไปก่อน ไม่ใช่ตากับยายเกิดแล้วล่ะ ตัวว่าเกิดแล้วแหละ แต่ไม่รู้เกิดตรงไหน ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใกล้เราอะ วันนี้ไม่สอยนกเอี้ยงว่ะ ไม่อยากทำร้าย เอาละด้านบนเลยจ้าด้านบนเลยจ้า <laughs> ยาวเลยจ้าไม่อยากทำร้ายนกเอี้ยงฮะวันนี้เฮ้อไม่อยากทำร้ายสัตว์โอเคแต่คาบาก็ไม่ได้เอามาโอ้โหโหโห อะไรแต่ละอย่างนี้ไม่ได้อำนวยตัวเลย ถังน้ำมันถ้าไม่มีทำไงเนี่ย ตอนนั้นน่ะเจอในกุญแจ safe key เว้ยแล้วก็ไม่เจอแล้วเนี่ย ตัวว่ามีสิทธินะมีสิทธินะครับผมที่ว่าเราจะไม่เจอถังน้ำมันวันนี้ ไม่ได้ออกแน่เลยอะ โอ้โหเจ็บเลย เราต้องหาให้ทั่วฮะ เก็บสองอะมันไม่ยากหรอก ตรงไหนวะ จะบอกว่าเก็บสองอะมันไม่ยากหรอก โอ้โหเลี้ยวเลยตูเลี้ยวเลยโอ้โหอย่าเดินเร็วดิครับยายใจเย็นดิครับดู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 เวลามียายไล่ คนลุกสู้ โอ้โหหนังสติ๊กคู่ใจผมอยู่ดีนะครับคุณยายนอนต่อนะ มาทำอย่างนี้กับผมนอนต่อนะผมไม่นอนต่อนะบอกไว้ก่อน ยังยังยังไล่ตัวอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณยายครับ เอาไปหนึ่งเมตรเอาไปหนึ่งเมตร อยู่ไหนอีก คิมตัด คิมตัดจำเป็นโคตรจำเป็นที่ต้องใช้ โอเคคุณตาเม็ดที่สองเข้าที่หัว โอ้โห สวยงาม ยังจัด คิมตัดก็จะเป็นต้องใช้เอิมเดี๋ยวนะ พี่ต้องเอาอะไรวะ ถือดึมถือดึม ถือดึมถือดึม บางทีเราก็งงว่ามีอะไรบ้างแล้ว คาบาลงข้างล่างก่อน Padlock key ยังไม่ได้ ถังน้ำมันก็ไม่มี โอ้ยถังน้ำมันอยู่ไหนวะ เราต้องคลิปตัดมานะเนี่ยแล้วก็ไปด้านบน โอเคเคลียร์ตรงนี้ก่อน เอาไม่ใช่ <laughs> ขันผิดนี่ไงน้ำมันวู้ฮู้เจอแล้วโอ้โหน้ำมันรถถังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ทำให้ไม่หายากโอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เหลืออะไรกุญแจรถถัง กุญแจรถถังต้องเอาคุณยายออกมาโอเคเข้าใจละ งั้นก็ไม่ต้องแล้วดิ เรามีแล้วนี่ครีมตัดอ่ะถูกไหม เออว่ะ ตัววนอยู่นั่นแหละตอนเนี้ย เอาคุณยายได้แล้วก็จบดิ มีเสียงเดินปะ สวย สวยเลยจังหวะนี้ สวยเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณยายมือหมุนโอเคคุณยายไปกับผมก่อน อันนี้คุณป้าคุณป้า ลงไม่ดูเลยตู โอ้ <laughs> double double อู้ <laughs> โอ้ยเฮ้ย ยายไปไหนอีกแล้ววะ อย่าบอกบังอีกแล้ว ยาย ป้า ป้าตุหาย คุณตา คุณยายไปไหนอะ ไปดิ เดินคู่โอ้โหเดินคู่โอเค เดินอยู่ทางนี้แหละ อยู่ทางนี้แล้วก็ออกไป ออกไปให้ผมเห็นว่าไปทางไหน มีคนหนึ่งไปทางนี้ แยกทางเหรอ แล้วดูเขาทิ้งกับดักไง เรียบร้อยเรียบร้อย มาดิ สวัสดีครับ มาดิคุณตาผมรออยู่สวัสดีครับมาดิครับ มาดินี่ไงนี่ไงสตรีฟคุณตาสตรีฟแกไม่ใช่ตาฉันจำไว้ด้วยเข้าใจไหม ปึ๊บ โอเค โอ้โหโอ้โหได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้วโอเค secret key ทำงาน นี่ไงอู้ <laughs> secret key ทำงานถือดื่มถือดื่มถือดื่ม คิมตัดคิมตัดคิมตัดอย่าลืม อาจารย์ ยืนดูไหมโอ้โห เป็นแบบนี้เลยว่ามิติวาร์ปโอเค คุณยายแมงมุม คุณยายแมงมุมลงไปเป็นแมงมุมแล้ว รอบที่แล้วเราเจอแล้วนะเราพิชิตคุณยายแมงมุมไปละรอบนี้เราจะเอารถถังกลับบ้านพอออกไปเท่าไหร่แกก็มาจับอยู่ดีถ้าใช้รถถังคิดว่าแกแกน่าจะไม่เจอ โอเค รถถังมันต้องใช้อะไรบ้างวะครีมตัด กุญแจผนึก อย่าพึ่งผนึกนะถ้ายังไม่ชัวร์ว่าหาของครบอย่าเด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้นเราก็ เราจะเป็นไรต่อไป ฟึบ เพราะว่าตานั้นจะรู้ทุกย่างก้าวของเรา รู้ทุกความเคลื่อนไหว มันไม่ใช่เวลาปึ๊บ เอาตัวยังไม่มี padlock key นี่หว่าตัวว่าแล้วตัวขาดอะไร padlock key โอ้โห ชีตเลย โอเคเอามานอนกองก่อน padlock key น่าจะอยู่ในที่ไหนสักที่หนึ่ง น่าจะอยู่กับน้องสเลน ชัวร์ป้าบ อยู่กับน้องสเลนชัวร์ป้าบโอเคอันนี้กุญแจรถถัง ฟึบ มีกุญแจอะไรนะ secret key อันนี้ secret key ฟึบ โอเค คนละกุญแจอันนี้เอาไว้จัดการคุณยายแกรนนี่ เก็บไว้ก่อนหนังสือผนึก มาติ <laughs> มา ก่อนจากขอฝากก่อน ก่อนจากขอฝากก่อน ฮันน่าโอ้โห แล้วดูวางกับดักดิ โคตรน่าเกลียดเลยครับ ยังไงผมก็โดนอ่ะวางแบบเนี้ยวางแบบเนี้ยยังไงผมก็โดน โอ้โห เดี๋ยวผมจับแล้วนี่เฮ้อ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 เดี๋ยวผมจับเลยนะ เดี๋ยวนะ padlock key น่าจะอยู่กับน้องสเลนดีน่าคิดว่านะ เราต้องหาวิธีเอาตุ๊กตาหมีไปให้ได้ ไปเลยคุณยายทางซ้าย ซ้ายไม่ออกด้วยนะ อย่าให้ผมเก็บกระสุนได้นะผมบอกก่อนนะ แกไม่ใช่ยายตัวจริงของฉันแล้วดูแกวางกับดักโคตรน่าเกลียดอีกอะ สองรอบอะนะวางแบบเนี้ย โอ้โห มันคู่กันหรือยังไงวะสองคนเนี้ย โอ้ยคนวางอีกคน ตาสตีฟ เฮ้ยติดอะไรวะ เฮ้ยเหมือนเดินติดอะไรอะเนี่ยไปต่อไม่ได้อะโอ้โหต้องย่อ ติดหัวเหรอ เอาล่ะตาสตีฟแกขึ้นไปนี่จะเป็นวาระสุดท้ายของพวกแก จงจำเอาไว้ ตาสตีฟที่ไม่มีลูกซองก็เท่ากับปลากระป๋องนั่นแหละ <laughs> เกี่ยวอะไรพี่ยาเกี่ยวอะไรกับปลากระป๋องอะ จะใช้หนังสติ๊กใส่พวกแกก็ได้ ฉันหมั่นไส้พวกแกเกินทนละ มา ฉันหมั่นไส้พวกแกมา มากเกินพอแล้ว ที่จะรังแกแต่ฉันไม่ได้ อยู่ไหน ออกมาสิเว้ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ อ้าวหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า มาสิจ้า เห็นขึ้นกระบนอยู่แวบแวบ หวัดดี หวัดดีหวัดดีโอเคอ่ะเอาไป <laughs> เออลูกซองไม่ต้องใช้ วันนี้ไม่ต้องใช้ ได้เวลาแล้วล่ะจ้า ชื่อดึมชื่อดึม แล้วสายเคเบิลตัวไปไว้ไหนก็ไม่รู้ น้องสเลนดีน่านี่แหละแน่นอนว่ามี padlock key แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีที่อื่นแล้ว มีแค่ที่นี่ที่เอาเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย แล้วก็มี crowbar เออมี crowbar ด้วยนี่หว่า crowbar ที่ต้องใช้ขัน แต่คิดว่าน่าจะอยู่กับน้องสเลนดีน่าคิดว่านะ ถ้า crowbar มาขันนี่อืมแตงโมก็มีไปแล้วใช่ไหมโอเค น้องสแลนขออย่าให้อยู่ในแจกันเลยนะ พี่วิ่งไม่ไหวว่ะ เอาจริง padlock key เถอะขอร้องขอร้อง เรียบร้อยบอกแล้วว่าน้องมา น้องช่วยเราตลอดอยู่แล้ว โอ้ โอ้ เอาละ ในเวลาสุดท้ายแล้วของพวกแก อย่างที่บอกครับต้องห้ามลืมอะไรเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลืมปุ๊บเรียบร้อย หลังจากเราผนึกคุนยายแกรนนี่เสร็จปุ๊บ คุณตาจะโกรธทันทีและจะตามเราไปทุกฝีก้าวย้ำว่าจะตามเราไปทุกฝีก้าวฮะ อ่าโอเค padlock key จบ ครีมตัดว้าวรถถังว้าวสวยงาม ฟึบ โว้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  โอเค เฮ้ยตกใจหมดเลยทำไม <laughs> ตื่นโอ้โหโคตรดีครับผมรถถังเอาเราวันนี้แหละรถถังนี้จะเป็นของเราน้ำมันเติม เติมเลยชา เอาให้เต็มถัง มีน้ำมันมีกุญแจรถถังแล้วก็ไปได้เลยใช่ดิเพราะว่าครีมตัดเราตัดแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมเติมเต็มเขาเรียกว่าเติมเต็ม และสิ่งสุดท้ายมาเลย ยายแกรนหนีตัวปลอม ยายแกรนนี่จ้า โอ้ยโอ้โหยิงละ เฮ้ยเมื่อกี้ผัวกดยิงไปอะ ชิปละ มันมีดีเลย์ป่ะวะ เอ้า แล้วมันยิงไปแล้วแล้วทำไงอะ เอามันกดผิดอะโอ้โหมันกดผิดเฉยๆแล้วเว้ย
A few moments later.